แต้วณฐพรเจ้าแม่ TikTok ไม่พลาดแจม LAMBOCHALLENGE โชว์สเต็ปแดนซ์สุดแซ่บ เคยร่วมแจมใน เอ็ม วี ก้มต่ำ จนดังสนั่นไปทั่วบ้านทั่วเมือง งานนี้เจ้าพ่อแรปเปอร์ป๊อกไมเซ็ตปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Lambo ออกมาก็สร้างกระแสจนสาวๆ พากันเต้น cover ลงใน TikTok กันเต็มไปหมดค่ะ ล่าสุดเจ้าแม่ TikTok อย่างแต้วณฐพร มีหรือจะพลาด จัดเต็มโชว์สเต็ปแซ่บเวอร์ เห็นแล้วต้องบอกเลยว่า อือหือ เซ็กซี่สุดๆ inner มาเต็มมาก ทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปพากันชื่นชมว่า เซ็กซี่มาก ปังมากค่ะแซ่บเวอร์เต้นสวยมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูต้องตามไปดูแล้วนะคะว่าสเต็ปของสาวแต้วจะเซ็กซี่ขนาดไหน ไปดูกันเลย